ภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นคือรถไฟสีเขียวหมายเลขขบวน 7053 เป็นรถไฟช้าหรือรถไฟหวานเย็นที่มีความเร็วเฉลี่ยราว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งระหว่างสถานีจือโป๋และสถานีไท่ซานในมณฑลซานตงทางตะวันออกของประเทศจีน โดยรถไฟขบวนนี้เปิดเดินรถมาตั้งแต่ปี 1974 บนระยะทางยาว 184 กิโลเมตร ผ่านสถานีย่อย 14 แห่ง โดยค่าโดยสารตลอดสายอยู่ที่เพียง 12 หยวน หรือราวประมาณ 60 บาท และค่าโดยสารระหว่างสถานีต่ำสุดอยู่ที่ 1 หยวน หรือราวประมาณ 5 บาทเท่านั้น เดิมทีแล้วรถไฟขบวนนี้เป็นตัวช่วยการเดินทางของผู้อาศัยอยู่แถบภูเขาทำให้เข้าถึงการศึกษา การดูแลสุขภาพ และการจ้างงาน โดยมีเส้นทางวิ่งผ่าน 15 หมู่บ้านและ 6 ตำบล จึงเกื้อหนุนการขนส่งและขายสินค้าเกษตรในสมัยก่อน แต่ทว่าในปัจจุบันรถไฟขบวนนี้กลายเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวผู้แสวงหาประสบการณ์ชมวิวพักผ่อนหย่อนใจ ซึ่งมาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกตามฤดูกาล เช่นเครื่องปรับอากาศสำหรับฤดูร้อน และเครื่องทำความร้อนสำหรับฤดูหนาว ความสวยงามของวิวทิวทัศน์สองข้างทางที่รถไฟขบวนนี้วิ่งผ่าน ซึ่งเป็นผลจากความพยายามพัฒนาสภาพแวดล้อมทางนิเวศวิทยา ได้ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมาก โดยปัจจุบันผู้โดยสารกว่า60%เป็นนักท่องเที่ยว ขณะที่พนักงานต้อนรับบนรถไฟคนหนึ่งได้เปิดเผยว่า เมื่อก่อนรถไฟขบวนนี้อำนวยความสะดวกแก่ชาวบ้านในการนำสินค้าออกไปขายในเมือง ส่วนตอนนี้ชาวเมืองมานั่งรถไฟขบวนนี้เพื่อท่องเที่ยวถิ่นชนบทช่วยฟื้นฟูพื้นที่เป็นอย่างมาก